มึงสองคนนี้คบกันมา7 ปีแล้วใช่ปะ
ก็7 ปีแล้วอะ แต่กูอะ ยังรักไอ้ไทป์เหมือนตอนปีแรกนะ
มาแล้วจ้าดอกที่หนึ่ง
พวกพี่ๆเคยได้ยินเรื่องอาถรรพ์7 ปีป่ะครับ พี่ๆกลัวกันไหม
ไม่นะ ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย
มึงไม่กลัวเหรอ
เออ
แต่กูกลัวนะ กลัว มึงจะไม่รักกู เป็นไร
กูอยากอ้วกนะ แต่เสียดายไก่ที่แดกเข้าไปว่ะ โอ้ย7 ปีแล้วยังหยอดกันได้อีกเหรอวะเนี่ย
แต่จะว่าไป แล้วพวกมึงเจออะไรมั้งเปล่าวะ
ถ้าของกู หนักสุดก็น่าจะเป็นหัวหน้ามั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับอาถรรพ์7 ปีวะเพื่อนมึง
ก็กูไม่กลัวไง
แล้วไม่ว่าจะเจออะไรอ่ะ กูอ่ะ จะจับมือไอ้ไทป์ แล้วก็ผ่านทุกอย่างไปให้ได้
แชมป์โทรตามหมอดิกูอยากตรวจเบาหวานตรงนี้เลยมึงฉีดอินซูลินที่พุงกูเดี๋ยวนี้ โอ้โห
พูดอะไรนะ
<laughs>